คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีหาเงินเยนแบบ รวดเร็วทันใจอะไรเงี้ยครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินสุ่มไม้แบตอะไรเงี้ยฮะเห็นปะเงินเยนอะ ไม่มีตังเติม ตังตรงตังเติมอ่า อย่างแรกนะครับต้องไปกด เข้าร่วมกลุ่มก่อนนะครับเราจะได้รับสองร้อยเยนอ่าสองร้อยเยนนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สามารถเลื่อนเลเวลหรือเราก็จะได้ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น skill ของเรานะครับเราสามารถรับได้ครับก็จะได้เงิน นะครับผมต่อไปนะครับ อันนี้สำคัญสุดเลยนะครับ matching ครับได้เงินคูณสองครับจากที่เราได้สองบาทอะไรเงี้ยเราก็จะได้ทีละสี่ แล้วพอเราจบสกอร์ได้เราก็จะได้ตังค์ ไปอีก ส่วนตอนหาห้องนะครับให้ให้เล่นอันนี้รอนะครับจะได้หาเงิน ไปก่อนได้หนึ่งแต้มเราก็ได้ตังค์ด้วยครับ ไปรอหาห้องมันก็หานานอยู่นี่ครับตอนเจอห้องแล้ว เราพยายามเล่นนะครับให้ชนะนะครับ นี่ถ้าอยากเล่นชนะนะครับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับมีคลิปสอนเล่นอยู่ เล่นไงให้โหดเล่นไงให้โปร อะไรเงี้ยเนี่ยดูซาตรงดูซาเต็ปครับ โหดจงโหดจัด เห็นปะเราได้ทีละสี่เยนนะ เพราะมันเยอะอยู่นะ ตีครับอ่า เล่นเล่นให้ชนะนะครับถ้าแพ้มันได้ตังค์น้อย แล้วก็นะครับ เล่นมันจะได้เงิน ตาละประมาณ ไม่ใช่ไม่ใช่ตาดิ ลูกละประมาณสี่เยนนะครับ แล้วก็เล่นทั้งหมด สิบเอ็ดลูกนะครับ ใครชนะ ก็จะได้ตังค์นะครับคนคนแพ้ จะได้ประมาณแปดบาทคนชนะ จะได้ สามสิบแปดมั้งไม่ก็ห้าสิบอ่ะ แล้วก็สี่ สี่คูณสิบเอ็ด สี่คูณสิบเอ็ดลูกนะครับเท่ากับ สี่สิบสี่ครับบวกอีกสามสิบแปด ก็เป็น แปดสิบกว่าเลยอ่ะคิดดูครับต่อตาหนึ่งก็เยอะเอาเรื่องอ่ะ เห็นปะ เล่นอ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถ กรอกโค้ดได้เงินหนึ่งร้อยเยนด้วยครับ ใน Google หาได้เลยครับ อ่านี่ครับ อ่าจบไปแล้วครับสำหรับทำคลิป สอนวิธีการหาเงินเยนให้รวดเร็วทันใจไวกว่าคนอื่นเนี่ย